โอ้โหวันนี้น้าเล็กสั่งอาหารพิเศษฮะ จากร้านจ่าเสกไก่อบโอ่งนะก็เพื่อนของน้าเล็กเองนะ ก็มี ทั้งไก่ทั้งปลานะฮะนะ ทั้งส้มตำทั้งต้มแซ่บนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงรสชาติน่ากินหรือเปล่าหน้าตาเป็นยังไง นะ นี่ฮะ อุดหนุนเพื่อนกันเองนะ แบ่งปันน้องๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหนี่ไก่อบโอ่งจ่าเสกครับสดสดร้อนร้อนๆนี่มาส่งใหม่ๆน้ำจิ้มก็สูตรเด็ดด้วยฮะนะนี่ สูตรจ่าเสกนี่ถือว่าอร่อยนะแล้วก็ นี
ไปรีบก่ลับนะ
ปลานิลย่างนะเห็นดำๆอย่างนี้
รีบมาหลายที่จะมีหลายที่
แซะออก
ดีค่ะหลายที่มากเลย
หนังออกเนี่ย
สำนักงานนี้
เนื้อข้างในสวยมาก
พอดีหนูอ่ะหนูไม่ใช่คนแถวนี้อ่ะ
นี่ผัก
หนูจะเอาหมูกรอบอะไรเงี้ย
สดๆนะฮะนะ
คนแถวนี้
แล้วก็มีส้มตำด้วยเนี่ยเป็นตำไทยฮะนะ
มาแถวที่อื่นช่วยกันมันวุ่นวายหมดเลย
อยากเอาโต๊ะนี้ออกไปจาก
นี่แล้วก็ลาบหมู
อยากเอาโต๊ะนี้ออกไปจากมันแน่นไง
และนี่คือตำปูปลาร้าครับ เด็ดๆทั้งนั้นเลย
ได้
นี่ฮะเนื้อ
เนี่ยเมื่อกี้ล่าสุดเพิ่งมาใส่คิ้วมา
ต้มแซ่บหมูสุดยอดเลยฮะ
อันนี้กินกับอะไรอ่ะ
ชื่อสินชัย
รถแล้วเลยที่ร้านเขาอะค่ะ
นี่ข้าวเหนียวฮะ มา นาเล็กก็จัดการแบ่งมานั่งทานนะมี
จัด
เป็นไก่นะ ไก่2ชิ้นนี่ฮะ นี่2ชิ้น ปลานะ1ชิ้นเนี่ย แล้วก็มีลาบนิดนึงส้มตำหน่อยๆนะ พอเป็นกระใส แล้วก็อันนี้ นี่ฮะ เด็ดๆเลยต้มแซ่บ เนี่ย ร้านจ่าเสกไก่อบโอ่งนะใครมีโอกาสผ่านมาสัตหีบ search หาได้เลยฮะนะ รับรองว่าไปได้กินไก่อบโอ่งที่อร่อยที่สุดในสัตหีบแน่นอนครับผม กินข้าวกับ ไก่จ่าเสกนะ ไก่อบโอ่งของจ่าเสกแล้วมีปลาเผาด้วย อร่อยอร่อย มาสัตหีบก็เนี่ยแหละฮะ ผ่านมาก็ จัดได้เลยฮะ อร่อยฮะ น้ำจิ้มถือว่าเด็ดเลย
คนไข้รู้ตัวรู้สึกตัวกันแล้วนี่ไม่ใช่หรอ แต่ว่ามันก็ดิ้นใช่ไหมพอเราใส่
ชิมลาบหน่อย
ตามไป
ลาบนี่ก็ รสชาติกลางๆนะไม่เผ็ดอะไรมากมาย นี่ปลานิลตัวใหญ่ๆเนี่ย
เดียเดียบอกว่ามี
อร่อยฮะอร่อย
ทหารอ่ะเขาไปทำงานพิเศษที่นู่นแล้วเขาเสียชีวิตอยู่อะไรเงี้ยภาคอีสานอ่ะ เขามีนัก
สดน้ำต้มแซ่บสักหน่อย
ทำงานเสริมอะไรเงี้ยมีลูกสองคนไง
อร่อยฮะรสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะ ครบทุกรส มันแซ่บนะ แต่ยังเผ็ดไม่สุดนะเพราะว่าน้าเล็กก็ไม่ได้กินเผ็ดมากมาย กระดูกอ่อนเนี่ยกรุบๆอร่อยเลย ใครมีโอกาสก็ แวะทานได้นะร้านนี้ก็ อร่อยอย่างนี้เลยและที่สำคัญคือ คนทำเนี่ยจ่าเสกเนี่ย เป็น บุคลากรทางการแพทย์เรื่องของความสะอาดเรื่องของคุณค่าทางอาหารเนี่ยอย่างนี้เลยนะ ลองกินส้มตำดู นี่ตำไทย มะละกอกรอบมากอร่อย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ น้าเล็กก็พามาทาน อาหารที่ สั่งมาจากร้านจ่าเสกไก่อบโอ่งก็คือ ขึ้นเข้ามาส่งนะสั่งแล้วเข้ามาส่งที่นี่นะ ก็ถือว่า อร่อยทุกอย่างเลยนะนั้นใครที่ผ่านไปผ่านมาสัตหีบเรา อย่าลืมฮะ เส้น331นะ ถนน331อยู่ ถ้าไปจากสัตหีบจะอยู่ฝั่งขวามือถ้ามาจาก ฝั่งโน้นมาสัตหีบเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ก่อนถึงสัตหีบประมาณสัก 3-4 กิโลเมตรเนี่ยนะ ลองแวะทานดูนะจะรู้ว่าเด็ดจริงๆ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ